สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับ ตัวนี้รอก Accurate นะครับ เป็น BOSS นะครับ XTREME เบอร์ 400 หน้ากว้างนะครับ ตัวนี้ มีอาการหลายจุดนะครับ จุดแรกเลยเสียงนะครับเสียหายนะครับ แต่ว่าก็มีจุดนะครับ จุดแรก knob นะครับ ลูกปืนเสียหาย 1 ลูกนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ อีกลูกหนึ่งยังพอใช้งานได้อยู่นะครับ แต่มีเสียงหอนของลูกปืนนะครับ แต่เรื่องความลื่นหมุนลื่นปกติดีนะครับ จุดต่อมาลูกปืนวันเวนะครับ ลูกปืนคันตีกลับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ลูกปืนใช้งานได้ปกติดีนะครับ จุดต่อมาระบบเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ มีทั้งหมด 2 แผ่นถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ใส่จาระบี Smooth Drag ให้เรียบร้อยครับเบรกหนักมากนะครับ ผมขึ้นรูปผ้าเบรกให้ดูนะครับ จุดต่อมาระบบเฟืองขับนะครับ เฟือง pinion เฟือง drive เป็นสแตนเลสนะครับ อยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ตัวนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของไบโอนิกนะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับ ส่วนลูกปืนอะไหล่ภายในนะครับ ลูกปืนประคองแกน spool ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ หมุนลื่นปกติดีมากนะครับ ตัวส่วนสัญญาณเสียงนะครับ เขาควายมีการหักนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนของใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ล้างปกติแล้วนะครับ ส่วนจุดขยับก็ถอดออกถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ของให้เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดนี้ เรียบร้อยดีครับ ส่งงานครับ